สมันตาจักวาเลสุอัตรากัจฉันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิรา ยัสสะ สุนันตุสักขโมคดัง สักเกกาเม จารุเป กิริสิงรตะเต จันตลิเค วิมาเน ดีเป รัตเท จักาเม ตรุวนากหะเน เกหวทุมมิเคเต ภุมมาจายันตุเดวาอัญญราธาราวิสเม ยักงงันทัพ บนากาย ติทันตาสันติเก ยาอังมุนิวรวจนะอังสานทโวเม สุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมภดันตาย ธรรมสวนกาโลอายัมภดันตาย ธรรมสวนกาโล อายัมภดันตาย